ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ผู้การจ๋อส่งทนายยื่นหนังสือผบ.ตร.ยัน ปปช.ไม่ชี้มูลคดีอัจฉริยะร้องเรียนก็ต้องบอกนะครับว่าเรื่องของนะครับผู้การจ๋อกับคุณอัจฉริยะเนี่ยมีการฟ้องกันไปฟ้องกันมาและคุณอัจฉริยะก็มีการไปฟ้องที่ปปช.ล่าสุดมีข้อมูลออกมาว่าปปช.ไม่ได้ชี้มูลนะครับตรงนี้นะครับสี่พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินางสาวอาชิรยานะครับธนาพีรพงศ์ทนายความของนะครับพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลนำมติปปช.ที่ไม่ชี้มูลความผิดกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมร้องทุกข์กล่าวโทษพลตำรวจตรีธีรเดชว่าสั่งให้หยุด ทำการนะครับสืบสวนคดีของสวอุปกิตปาจริยางกูลที่ไปมีส่วนพัวพันกับยาเสพติดนะครับและนะครับแต่งตั้งโยกย้ายผู้ใต้บังคับบัญชาโดยไม่เป็นธรรมมายื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าผบ.ตร.ผ่านนะครับพันตำรวจเอกโพธิรัตน์ยิ้มเพชรรองผบก.อต.นะครับเวรอำนวยการนะครับสปกตรนะครับนางสาวอาชิรยานะครับกล่าวต่อว่า วันนี้ได้นำหนังสือมติปปช.มามอบให้ทางผบ.ตร.เพื่อให้รับทราบว่าพลตำรวจตรีธีรเดชนั้นไม่ได้มีความผิดและให้นำไปประกอบกับการพิจารณาของจเรตำรวจที่อยู่ในระหว่างการพิจารณากรณีนี้เนื่องจากพบว่าคำให้การของพยานทั้งสิบปากนั้นเหมือนกันแทบทุกตัวอักษรคล้ายกับก๊อปปี้กับสำนวนการสอบสวนมาเห็นว่าผิดสังเกตนะครับจึงเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมอีกทั้งมติของปปช.ก็น่าจะมีผลต่อการพิจารณาของจเรตำรวจอีกด้วยจึงขอให้ผบ.ตร.ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงของจเรตำรวจชุดดังกล่าวว่ามีพิรุธหรือไม่กรณีที่พลตำรวจตรีธีรเดชฟ้องนายอัจฉริยะในข้อหาหมิ่นประมาทโดยด้วยการโฆษณาและให้การเท็จสืบเนื่องจากกรณีนี้นี้นะครับที่เคยให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนกล่าวหาพลตำรวจเอกพลตำรวจตรีธีระเดชนะครับซึ่งศาลชั้นต้นมีคำพิพากษายกฟ้องไปก่อนหน้านี้นั้นยังถือว่าคดียังไม่สิ้นสุดจะต้องมีการอุทธรณ์ต่อไปอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวจากผู้การจ๋อนะครับก็ได้ให้ทนายความมายื่นเอกสารเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาซึ่งแน่นอนครับเรื่องของคดีความที่ศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับได้ทำการยกฟ้องไว้ทางนะครับทนายความของผู้การจ๋อก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นแค่ศาลชั้นต้นเมื่อศาลชั้นต้นยกฟ้องตนเองก็สามารถที่จะอุทธรณ์ได้ต่อก็ต้องรอดูนะครับว่าคดีนี้จะอุทธรณ์ต่อ แล้วสุดท้ายแล้วศาลอุทธรณ์จะว่ายังไงก็อย่างที่บอกนะครับสู้กันไปตามพยานและหลักฐานที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการที่วันนี้นักร้องเรียนหรือคนร้องเรียนจะมันจะปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วเมื่อปะทะกันก็ใช้นะครับเรียกว่าสิทธิทางกฎหมายในการฟ้องกันไปฟ้องกันมานะครับสุดท้ายแล้วจะจบยังไงก็คงต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ